คลุกข้าวให้น้องไก่จ้ะเพื่อนๆ ยายสับหยวกกล้วย ข้าวสุก รำ มายืนเรียงกันเลย อ้าว มาละมา อย่าแย่งกันลูก มานี่กัน มาในฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่ะ เมื่อเช้านี้ ยายได้ยินเสียงไก่ป่าจะมา <laughs> เพราะสาวๆ เขาเยอะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สาวๆ เขาเยอะ สงสัยจะข้ามมาแน่ๆ นี่จ้ะ ไก่พื้นบ้านเราเลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ ตามธรรมชาติ ตามพื้นบ้านเราเนาะ จ้ะ นี่ ตัวน้อยๆ ก็หากินเองได้ โอ้ย ตัวน้อยเบิ่งนะ ไอตัวสีดำนี้ไม่ใช่แม่เขานะ เหลือเขาตัวเดียวเขาเลยมาอยู่กับเพื่อน โอ้ เอามาทางนี้ลูกมา ต้องเอานี้รองค่ะเพื่อนๆ เพราะฝนตก หญ้าก็หนาเพื่อนเอ้ย <laughs> เลี้ยงตามธรรมชาติเรานี่แหละจ้ะ อาหาร อาหาร ยายสับกล้วย ยายสับต้นกล้วยอ่ะ ข้าวสุกแล้วก็รำค่ะ ก็ถือว่ายายก็ว่ามีประโยชน์อยู่นะ เออ หยวกกล้วยเรายังกินได้เลย จ้ะ ตัวผู้หนึ่งตัว สองตัว นี่ตัวพ่อ นี่ ตัวเจ้าพ่อเขา <laughs> เอ๊ะ เลี้ยงดีจัง เพราะว่าฝนทียายก็ต้อง แต่ถ้าไม่มีฝนเนี่ย โอ้ เขาจะสบายกว่านี้เนาะ เออ ก็หญ้ามันเริ่มรกแล้ว เดี๋ยวจะมาตัดเลี้ยง เขาจะนอนบนต้นมะขามอย่างนั้น นอนต้นไม้สูงๆ ต้นมะขามต้นเนี้ยก็นอน แต่ต้นสักนี่คงไม่นอน <laughs> เออ เลี้ยงง่ายจ้ะเพื่อนๆ เนาะ เป็นวิถีบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงยายก็เลี้ยงพอได้เบิ่ง แบ่งกันกินลูก แบ่งกันกิน แบ่งกันกินนะครับ